สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โซเชียลกรี๊ดลั่น ขอเป็นแมวได้ไหม พิธา อุ้มแมวสุดละมุน โซเชียลกรี๊ดลั่น ขอเป็นแมวได้ไหม ทุกวันที่ 4 มิถุนายนของทุกปี ถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคนรักแมว นั่นคือวันกอดแมวสากล ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยวันนี้เชื่อว่าเหล่าสาวกทาสแมวต่างคงโพสต์ภาพและอวดความน่ารักของน้องแมวตัวเองกันอย่างคึกคักแน่นอน ด้านอมรัตน์โชคประมิตรกุล อดีตสสพรรคก้าวไกล ก็ได้แชร์ภาพของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่สวมบทบาททาสเล่นกับน้องแมว พร้อมระบุข้อความว่า 4 มิถุนายน วันกอดแมวสากล ภาพนี้ถ่ายระหว่างลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีทำเอาชาวโซเชียลเข้ามาแห่กดไลค์และคอมเมนต์กันมากมาย อาทิทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมด โอ๊ย อีแม่ ใจละลาย เปลี่ยนจากกอดแมวมาเป็นกอดพ่อได้ไหมคะ น่ารัก ละมุนที่สุด อยากเป็นแมว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ